นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่บริการนันทวันภาพยนตร์จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้มาตั้งจอฉายที่ลานคนเมืองหรือว่าที่กทมนะครับย้อนหลังกลับไปเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับนี่เฮเล้งนะครับเจ้าของนันทวันภาพยนตร์แล้วก็ปัจจุบันนี้คนเขาเรียกว่าเป็นดีเจซาบะนะครับ เฮเล้งนั้นตั้งบริการนันทวันภาพยนตร์ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ราวๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับตอนนั้นผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ติดตามดูผลงานของเฮเล้ง หรือว่าเล้งฟิล์มเสนอนันทวันภาพยนตร์นั้นมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่ นักพากย์ในยุคของ นันทวันน้อยหรือว่าพี่กีสมศักดิ์นะครับแล้วก็จนถึง ยุคของนักพากย์ที่เป็นนักพากย์ชื่อดังที่สุดนะครับของนันทวันก็คือลมโชยนะครับส่วนคนนี้คุณตุ๊กคุณแผนนะครับกำลังอธิบาย นิทรรศการหนังกลางแปลงที่อยู่ในเต็นท์ใกล้ๆกับจอของเฮเล้งนันทวันนั่นแหละครับนันทวันภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นั้นถือกำเนิดมานะครับทำให้บริการหนังในจังหวัดสุรินทร์นั้นตื่นตัวกันเรียกว่าตื่นตัวกันยกใหญ่นี่แฟนคลับนะครับไปถ่ายรูปกับ ดีเจซาบะหรือว่าเฮเล้งนะครับ วันนี้นันทวันมาที่ศาลาว่าการกทมนั้นไม่เต็มรูปแบบนะครับ ก็คงจะไม่เป็นนันทวันในสายอีสานหรือในจังหวัดอื่นๆนะครับเพราะว่ามีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับสมัยที่ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นั้นผมดูจอนันทวัน ราวๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับดูถึงประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็เข้ามาเรียนกรุงเทพนะครับแล้วก็ไม่ได้กลับไปสุรินทร์อีกเลยนะครับครั้งนี้จะเป็นในรอบ สี่สิบสี่ ปีนะครับที่ผมจะต้องไปดูจอนันทวันนะครับที่มาฉายในงานกรุงเทพกลางแปลงนะครับในฐานะที่เป็น คนสุรินทร์ด้วยกันนะครับก็ต้องไปให้กำลังใจแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้นะครับนี่ผู้ว่าชัชชาตินะครับกับคุณตุ๊กคุณแผนนะครับเข้าไปดู จอหนังจอเล็กนะครับน่าจะประมาณสักสี่เมตรนะครับไปดูเตาอาร์คนะครับนี่เป็นเตาอาร์คที่สมัยก่อนใช้พ่วงกับหัวเครื่องฉายในระบบ สิบหก มมนะครับคุณตุ๊กคุณแผนก็ อธิบายให้ผู้ว่าชัชชาติฟังนะครับนี่คุณ แต่งโปสเตอร์นะครับก็ไปกรอฟิล์มนะครับคุณตุ๊กคุณแผนบอกว่า ตรงนี้กรอฟิล์มได้นะครับแล้วก็หัดฉายหนังได้นะครับ นี่เขาฉายให้ดูแล้วนะครับเป็นเตาถ่านจริงๆนะครับใช้ถ่านคาร์บอนนะครับ นี่แหละครับผมก็เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับก่อนที่จะเห็นจอนันทวันฉาย กรุงเทพกลางแปลงนะครับเดี๋ยวจะปล่อยเสียงเป็นเสียงจริงของหนังให้ฟังนะครับ นี่ให้ดูนะครับวิธีต่อถ่านนะครับหลายคนไม่เคยเห็นนะครับก็ไปยืนมุงนะครับ ในเต็นท์นี้จะฉายเรื่องจันดารานะครับเรียกว่าฉายเป็นน้ำจิ้มนะครับโปรยให้คนดูนะครับว่านี่คือฉายจากฟิล์มฉายจากเตาถ่านนะครับแต่ว่าย่อขนาดลงจอเล็กนะครับเพื่อที่จะมาอยู่ในเต็นท์นะครับไม่แข่งกับจอใหญ่นะครับเป็นนิทรรศการนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นของคุณตุ๊กคุณแผนกาญจนบุรีนะครับ และนี่ก็เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับที่มาขายนะครับคนดูนะครับ ผมเก็บบรรยากาศสั้นๆตอนนี้ฟังเสียงจริงจากจอหนังนะครับแต่ว่าบางส่วนเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายคนหนุ่มคนสาวที่น่ารักทุกท่านครับหากได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้เราเป็นหน่วยงานฉายหนังกรุงเทพกลางแปลงตุลาคมและพฤศจิกายนนี้เราจะตระเวนฉายหนังมอบความสุขให้ทุกท่านทั่วกรุงเทพมหานครด้วยความร่วมมือจากกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพกลางแปลง
สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยหอภาพยนตร์ สมาคมหนังกลางแปลงแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้สนับสนุนดังนี้ เนรมิตหนังฟิล์ม โมโน ทเวนตี้ไนน์ แพลนบี ดาดฟ้าลาซาน โกแก่ เย่เอเนจีดริง มาสเตอร์พิกเจอร์ ด็อกคิวเมนทอรี่ครับ กันจอมพลัง หมอแหลกแพนด้า พบกันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กรุงเทพกลางแปลง
คืนนี้ขอชวนทุกท่านชมภาพยนตร์ที่บริเวณหน้าตลาดเก่าเวลาหนึ่ง
พอเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที ขบวนนักศึกษา ก็ได้ออกเดินทางจากมหาวิทยาลัยเป็นการเดินขบวนผู้ประท้วง เพราะว่าไม่ได้รับคำตอบจากรัฐบาลว่าจะจัดการอย่างไรอย่างไรเพื่อปล่อยตัวนักศึกษาประชาชนทั้ง สิบสาม คน
ตากรรมของประเทศชาตินั้น
คนละห้าสิบสตางค์คุณเห็นแล้วไม่ใช่คนแล้วแบบ
ได้นั่งพูดคุยกัน มันยังดีกว่านะคุณ
นี่มันเป็นเรื่องภายในของเรา
ของคุณไม่มัว พี่ไม่ไปออกมา เก็บเงินนะครับ